เรื่องนี้เรื่องเศร้าจริง
หน่อยเรื่องเศร้า
ๆนะคะ กับ
อืม
ออมสินเต่าออมสินนะคะ
อืม
เต่าทะเลที่ที่มีข่าวตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะว่าต้องทำการผ่าตัดเอาเหรียญออกจากท้อง
ค่ะ อืม
เก้าร้อยสิบห้า เหรียญซึ่งตอนนี้ได้เสีย
อืม
เยอะมากเลยอะ
ชีวิตแล้วนะคะ เกิดจากอาการลำไส้บิด แล้วก็มีแก๊สในท้องนะคะทำให้ทีมสัตวแพทย์เนี่ยจะต้องเร่งผ่าตัดรอบที่สอง ซึ่ง ทีมสัตวแพทย์เนี่ยก็ได้ออกมาแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเจ้าออมสินใช
ร้องไห้ด้วยนะทีมหมออะอืม
อืม่
คือแถลงข่าวพร้อมน้ำตานะคะว่าเจ้าออมสินเนี่ยได้ตายแล้วเสียชีวิตแล้วนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าร่างกายเนี่ยอ่อนแอ เพราะพบสารนิกเกิลที่ใช้เคลือบเหรียญเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดมากกว่า สองร้อย เท่า
อุ้ย
อืม
ซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการนำร่างของออมสินเนี่ยไปชันสูตรอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับ
อืม
อืมโหเยอะมาก
นิสิต สัตวแพทย์ต่อไปค่ะ
อืม
เอาให้ดูเป็นตัวอย่างกันละกันนะครับเด็กรุ่นใหม่อาจจะอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่สอน
อืม
ค่ะ
แบบว่าเห็นพี่ๆทำได้เท่เวลาไปถึงบ่อน้ำโยนเหรียญ
อืม โยนกันเพื่ออะไร อันนี้ อันนี้อยากรู้จริง ๆ อันนี้ไม่ไม่ไม่เข้าใจ
คนคนสมัยก่อนรุ่นรุ่นพี่ย่ากับรุ่นพี่พีเคเนี่ยนะ
เออ
รุ่นพี่ย่า นึกว่าจะไม่วกมาที่พี่พีเคละนึกว่าจะ
อื ม
คนคือคนสมัยก่อนพี่จำได้ว่าจะมีบอกตลอดเลยว่าด้วยความโรแมนติกถ้าอยากกลับมาที่นี่กับคน
ไปที่พี่ย่าคนเดียว เออ
ใช
รักหรือถ้าอยากจะกลับมาที่นี่อีกให้
่
เออ
โยนเหรียญไปในบ่อน้ำ
เออ แล้วได้กลับไหม
เพราะ
อืม
ไม่ได้กลับไม่มีใครก็ได้กลับเลยคุณได้กลับไหม
ไม่เคยมีใครไปเที่ยวซ้ำอีกเลย
บางที่บางที่ ไม่บางที่ก็ต้องหันหลังแล้วก็โยนใช
เหมือนเมืองนอกไงเมืองนอกเขาจะมีว่าบ่อน้ำอะไรแล้วเขาก็โยนถอย
่ ไม่หรอก
เออ
หลังไปอย่างนี้
จริงๆจริงๆมันก็เป็นสิ่งน่ารักนะหมายถึงว่าความเชื่อความเชื่อเนี้ยเพียงแต่ว่าเราต้องดูว่าบอร์ดที่เราโยนไปอ่ะมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคือถ้า
อืม จริง
อืม
มีสิ่งมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ก็ไอ้ความน่ารักนั้นก็พักไว้ก่อนเอาชีวิตสัตว์ไว้ก่อน
อืม
ไม่เพราะว่าสัตว์มันไม่น่าจะแยกออกไหมว่าอันนี้คือกินได้
นะคะอันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างจริง
อันนี้กินไม่ได้
มันน่าจะแยกไม่ออกหรอกไม่งั้นเขาไม่กินไปเยอะขนาดนี้
เนาะ ใช่ มันแยกไม่ออกก็เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อยเนาะ คือ
ค่ะ
อืม
กิฟว่าเวลาไปสวนสัตว์หรือไปที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ต้องโยนอาหารหรือว่าโยนเหรียญอะไรลงไปให้เขานะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนะคะมันจะเป็น
มีข้อความส่งเข้ามาคุณ
เขาบอกว่าวูดดี้จัดรายการสนุก
ดู
อ้าว
เลย
โนวูดดี้ดูอยู่
อยู่ อ๋อ จัดรายการ
แย่ให้เยอะๆได้เดี๋ยวจัด
อ๋อ
เขาเขาบอกให้เราจัดสนุกสนานแล้วทำไมวูดดี้ไม่มาทำล่ะคะ
ให้ เอ อ
ตื่นมาดูรายการแล้วไม่ไม่ตื่นมาทำรายการ
อ่ะคงคงแต่ต้องแต่ต้องทิ้งเรื่องตัวเลขไว้นิดหนึ่งกันละกันเหรียญที่กินเข้าไปนี้เก้า
อ่ะ
เก้า หนึ่ง ห้า เก้าร้อยสิบห้าเหรียญ
อุ๊ย อุ๊ยตายละ
เอาไปตีเลขกันอีกเนาะ
ลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนเนาะ
เสียชีวิต สิบโมงสิบนาที
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
บอกแค่นั้นครับ พอเถอะพอพอพอแม่
อ่า